สวัสดีครับ ชื่อออมครับ ทศพัฒน์จิตรัตนพงศ์ครับผม อายุ ยี่สิบหก ปี จากทีม Millenium Boy ครับผม ปกตินี่เรียกได้ว่าเป็นสิวตั้งแต่อายุ สิบ กว่าๆเลยครับ สิวนี่เต็มหน้ามากๆเลยครับ ก็เพื่อนๆเรียกกันว่าไอ้สิวครับ ว่าเยอะขนาดไหนก็ต้องคิดดู <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสิวแล้ว แต่ว่ายังเหลือหลุมสิวทิ้งไว้อยู่ ซึ่งหลุมสิวเนี่ยผมว่าเป็นปัญหาใหญ่นะ มันทำให้ผมไม่ค่อยมีความมั่นใจอ่ะ ก็จะเดินก้มหน้าตลอดเวลาครับผม ตอนเจอหมอต๊อบนี่หมอต๊อบแนะนำให้รักษาผิวเลยครับ เพราะว่าตอนตอนที่เจอหมอแล้วสิวไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็ได้ได้โอกาสมาทำ e-matrix จากที่ Masterpiece เนี่ยครับ พอทำ e-matrix ครั้งแรกนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์หลังจากหลังจากที่ผิวเริ่มหายจากการเลเซอร์แล้ว เพื่อนๆเริ่มทักครับว่าเอ้ยไปทำอะไรมาผิวดีขึ้นนะ ดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็เรียบเรียบขึ้นเยอะเลยครับผม หลังๆมานี้ผมก็เริ่มเริ่มเปิดหน้าออกงานแล้วครับ เวลามีงานผมก็จะแสกผมมากขึ้น เปิดเปิดผมมากขึ้น โชว์ใบหน้าให้มากขึ้นครับผม แล้วมันก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ เวลาเวลาหันหากล้องให้ให้แฟนคลับถ่ายรูปก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ ก็ครั้งนี้เป็นการทำครั้งที่สองครับ จากครั้งแรกที่หลุมเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วมันก็ตื้นขึ้นเยอะแล้วครับ แล้วครั้งนี้มาทำผมคิดว่าครั้งนี้น่าน่าจะใกล้เนียนแล้วครับก็สำหรับคนที่เป็นหลุมสิวนะครับ ผมว่าโปรแกรมรักษาหลุมสิวที่เนี่ยได้ผลจริงครับผม แล้วก็ได้ผลเห็นเห็นผลชัดเจนมาก อ่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองครับผม ดูหน้าผมได้ครับ ตอนแรกนี่หนักกว่านี้แน่นอนครับผม